And say that you were mine.
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับ MindCoSy เช่นเคยนะคะ หรือชื่อเดิมก็ The My Thailand นี่แหละนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาโปรโมทอ่า channel ที่ขอเป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะคะ ก็อ่าก็มีสปอนเซอร์แหละครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตนะคะ ก็ก็อย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยนะคะ ก็มีคลิปอ่าสาระบ้างนะคะ ก็มีแจก skin Minecraft ด้วยนะคะ ก็ฉลอง สิบห้า sub แจก skin Minecraft หนึ่งตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้เขาด้วยนะคะ นั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ คลิปหน้าที่อาจจะมีอ่าลงคลิปเกี่ยวกับอาสอนหรือวิธีการต่างๆเกี่ยวกับ Minecraft นั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะรอ ศูนย์จุดสิบหกจุดศูนย์ ตัวเต็มนั่นเองนะคะ ก็กำลังนั่งรออยู่นะคะ ถ้าออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาแจกนะคะ อ่า จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย